ใจใส ใส่ใจ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ใจใสงอแงมากเลย ใจกล้าเขาจะช่วยน้องยังไง ตามไปเอาใจช่วยใจกล้ากันนะครับ
ใจใสไม่ใส่ใจ แงแง แงแง แม่อุ้ม ใจใส หงึกงัก แกว่งไกว คอพับ คออ่อน ง่วงแล้ว งอแง จะนอน จะนอน คิดถึงเจ้าหมอน อุ่นๆ บนเตียง เบื่อแล้ว ไม่ไป ใจใส กลับบ้าน ใจกล้า ยิ้มหวาน หันมา ส่งเสียง ใจใส คนเก่ง ตอนนี้ ตอนเที่ยง จะรีบ คอเอียง ง่วงนอน ทำไม เขียวเขียว นาข้าว พ่อขับ ข้ามผ่าน แม่น้ำ สะพาน เรือลำ ใหญ่ใหญ่ มากมาย หลายหลาก อยากเห็น อะไร ถ้านอน หลับไป ไม่ได้เห็นนะ
โอ้น้องๆครับ เรือลำใหญ่มากเลยครับ น่าวาดจริงๆเลยเนี่ย ไปวาดเรือกันนะครับ นี่เลยครับ สี่เหลี่ยมคางหมูแบบยาวๆ เสร็จแล้วเราวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบนๆ ปล่องควันของเรือสองปล่องพอ เอาเติมหน้าต่างเรือเป็นกลมๆดำๆ ปะลงไปเลยครับอยู่ในสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นแหละครับ สีไหลอีกแล้วครับคุณครู จริงๆน้องๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าสีมันจะไหลเปื้อนอะไรออกมา เพราะว่าไอ้ความเปื้อนเนี่ยบางทีมันก็เกิดความสวยงามได้นะครับ เราก็เอาสีแดงป้ายลงไปครับ เว้นไว้ช่องหนึ่งมีควัน ส่วนเส้นตรงนี้ที่หลุดลงมาตรงนี้นะครับทำเป็นเรือดำน้ำแล้วกัน นี่ครับทำเรื่องที่มันผิดพลาดให้เป็นเรื่องสนุกได้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ